นี่เรามาถึงแล้วศูนย์วิทยาศาสตร์การศึกษาท้องฟ้าจำลองของรังสิตเข้าตรงนี้แหละ ถึงแล้
ลองมาเชื่อมต่อ
ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
นี่ก็บอกอยู่ข้างในนู่นหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้สนามฟุตบอล นี่เห็นไหมในนี้อัฒจันทร์ด้วย มันก็เล่นได้หมดอะไร
มา หันหน้ามาดูเชียวหน่อย
เดี๋ยวชอบไหม ยังไม่ถึงเลยมันมีอะไรด้วยนะมีไดโนเสาร์หรือเปล่า คะ
ไป
ไปอะไร
ไปดูอวกาศ
ดูอวกาศธีเจไปด้วยเปล่า ไปไหมธีเจไปไหม เฮ้ยจะถึงแล้วนี่ไงจะถึงแล้วเนี่ย โอ้โหไกลเหมือนกันนะวันนี้อะไรเนี่ยพระหรือเปล่า นี่พระหรือเปล่า ไปเขาเรียกว่าอะไร ท้องฟ้าจำลอง
ฟ้าจำลอง
รังสิต
อาทิตย์
ไปกันเดี๋ยวถึงแล้วเราค่อยมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไหมเดี๋ยวง่วงป่ะ ง่วงป่ะ
ของเล่น
เข้าตรงไหนเนี่ย โน้นเราก็เข้าไปทางโน้นใช่ไหมที่เรา
ใช่
ซ้ายไหนเนี่ย เราก็มาจอดรถใต้ดิน ไม่ทางขึ้นมันอยู่ตรงนี้เนี่ย มืดตื้อตู่มืดตื้อตู่เลยเจกลัวเปล่า นี่ต่อเนี่ยเขาขึ้นทางนู้นน่ะต่อไปใช่ป่ะ เฮ้ย พี่เตียวกำลังจะขึ้นแล้วพี่เจมาเร็วๆเข้า ไป ขึ้นไปแล้วเทียวขึ้นไปแล้วเทียวรอน้องด้วย เสื้อย้อยเลย เห็นไหมเขามีอะไรด้วย นี่ซูเปอร์แมนหรือเปล่า อ๋อมันนี่ก็ UFO หรือเปล่าเนี่ยตัวอะไรเนี่ยเขาชื่อตัวอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ เด็กดี นี่แล้วก็มาถึง ข้างในเป็นหลุมอวกาศโหเหมือนของจริงเลย นี่เขาเป็นหลุมข้างในด้วยนะ นี่เป็นหลุมด้วย เห็นไหมแล้วก็มีรูปดาวด้วยโห มีหลุมในนู้นด้วยธีโออยู่ไหนนะธีโอ ว้าวเขา
เมื่อกี้หนูตัวเสาใหญ่
โอ้ยเจอไดโนเสาร์ใหญ่เหรอแล้วนี่หลุมอวกาศไหนที่เราลองเข้าไปนั่งในหลุมสิ มันใหญ่เปล่านี่เข้าไปสิ นี่หลุมดาวตกนะเนี่ยไหนที่โอขึ้นไปได้ไหม กลัวเปล่า ขึ้นไหนอันนี้หลุมเล็กนะไหนที่โอเข้าไปดูสิเข้าไปนั่งดูสิ พี่เจ เอ้ย เจเห็นหรือเปล่า พี่เจเห็นหลุมอวกาศหรือเปล่าเนี่ย
อวกาศ
หลุมอวกาศ
อะไรเยอะ
โอ้ อุ้ยมันสไลเดอร์ไม่ได้หรอกมันเลอะ นี่ที่เจลงหลุมสิที่เจลงหลุมนี่ดิเนี่ยหลุมใหญ่มากเลยแสดงว่าดาวตกอันใหญ่มากนี่เปล่านี่โลกของเรา อันนี้คือโลกของเรานี่เอง ดาวเต็มเลยโอ้โหที่เจลงเข้าไปในหลุมแล้วเหรอ กลัวเหรอ อ๋อไปเราไปดูตรงอื่นกัน เจ๊เอ๋เอ้ยเดี๋ยวไปออกทางนั้นเราออกทางนี้พ่อเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด โถเจเดี๋ยว เอามาไปเร็วๆตะลุยดวงจันทร์อ๋อนี่มันไม่ใช่หลุมอวกาศมันคือบนดวงจันทร์นะลูก นี่มีทอยด้วยนะเนี่ย มีทอยด้วย โอ้นี่เอาเถอะ เราขึ้นตรงนี้หรือยัง โอ้อุ้ย นี่โอ้โหใหญ่มากเลย โอ้นี่ไง นี่คือโครงกระดูก โอ้โหนี่พี่ ตัวอะไรเนี่ยใครคนนี้คือใครนักมายากลเหรอ เขาคือใคร ลิงคอล์น โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อุ้ยมีดาวด้วยมีดาวที่พื้นด้วยนะเนี่ย ไหน โอ้ตรงนี้มีอะไรที่โอมาดูกันอ๋อเป็นโลกล้านปี โอ้มันมีภูเขาไฟอยู่ข้างบน โอ้มันมีภูเขาไฟอยู่ข้างบนเด็กๆกลัวเด็กๆกลัว กลัวเปล่าเจ๊กลัวเปล่า ภูเขาไฟมันอยู่ข้างบนนี่ไง มีเข้ามาในถ้ำด้วย โอ้มีแมมมอสด้วยนะมีแมมมอสด้วย เบาๆเบาๆเดี๋ยวล้ม มีแมมมอสด้วยเรามาดูแมมมอสกันข้างใน เอาแล้วทีโอมาแล้ว นี่ไงเรามีแมมมอสแล้วก็มีอาโรตัวสูง มีช้างแมมมอสนี่ไงช้างแมมมอสตัวจริงมีหรือเปล่ามีคนป่าด้วยนะเราก็เลยจะเข้ามาดูข้างในนี่คือทางออกแล้ว
แม่ กลัวเลย
ไม่มีไดโนเสาร์ไม่มี มาแล้ว นี่ธีโอมาดูแล้วอาโลอยู่นี่แล้ว
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
โอ้อาโลตัวจริงอยู่ข้างใน ธีโอมาแล้วเขาไม่มีเสียงเหมือนอันนั้นคนละอันกัน นี่พี่อาโลเขาอยู่ข้างในอยู่ในกล่องเลย เขาอยู่ในตู้เราต้องปีนเขาขึ้นไป เราปีนเขาขึ้นแล้วนี่มีบันไดตรงนี้ด้วยนะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้โหโอ้โหเขาสูงมากเลย เดี๋ยวขึ้นบันไดสิ นี่ไงแม่มาดูเขาเป็นของปลอมเขาไม่ใช่ของจริงหรอก นี่ไงเห็นไหมนี่ไงพี่อาโล อุ้ยแต่ทำไมเขาดูในใด แมมมอสอยู่ข้างในน่ะแมมมอสอ่ะ นี่ไงเรามาดูตรงนี้ได้นี่ไง โอ้ยมีเขี้ยวแมมมอสของจริงเขี้ยวของจริง แล้วก็ตัวนี้มันไม่ใช่อาโลหรือเปล่า อันนี้ก็คือภูเขาไฟ นี่คือภูเขาไฟใช่ไหม เนี่ยแล้วมันจะมีไฟออกมาตรงนี้ด้วยนะเด็กๆเสียงมันก็จะน่ากลัวนิดนึง เทียวกลัวใช่ไหมเทียวกลัว ใช่ป่ะอ่ะลงทางนี้ลงทางนี้เขาให้ลงทางนี้แล้ว โอ้เทียวกลัวทำไมถึง โอ้ยลื่นแม่ก็
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
ลื่นปืด เลย โอ้โหไปเล่นของเล่นเนี่ยไม่ได้ดูไดโนเสาร์ได้เล่นของเล่นแล้ว ธีเจไหนอาโลธีเจไหนอาโลไหนไหนอาโลอยู่ไหน อ๋อ ให้ดูก็ไปก็ออกไปไป ดูภูเขาไฟ เฉยๆถ้ามันเห็นต้องตกใจต้องตกใจ เก่งเลยวิ่ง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  ตกตกวิ่งวิ่ง มีภูเขา ไดโนเสาร์โครงกระดูกไปเราไปดูซิมีอะไรอีก อ๋อขึ้นทางนี้เหรอ อ๋อมี DIY ด้วยนะเขามีให้ทำอะไรด้วยนะข้างในนี้อะไรอ่ะ ในนี้มีอะไร <laughs> อ๋อในนี้เขามีอะไรด้วยเห็นไหม อ๋อเขาให้นั่งวาดรูปเนอะนี่มันเป็นที่นั่งวาดรูป ใช่เปล่า มีตัวอะไรอีกอุ้ยหูยนี่ ไดโนเสาร์เพียบเลย โลก ปลา กระเบนไปค่อยขึ้นชั้นสองข้างโน้นไม่ใช่เหรอ ไหนไม่มีอะไรแล้วไป นกอะไร นกเป็ดน้ำหรือเปล่า
นี่แมมมอสเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับภูเขาไฟนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันคนละอันกัน โอ้อันนี้เป็นโลกของเรา ใช่ไหมลูก อ๋อเขาไม่ได้เข้า นอก เป็นแดงๆอะไรเนี่ย เขาเข้ามาในโลกแล้ว มันเป็นสีแดงๆอ๋อนี่เทียวเข้ามาแล้วเนี่ยเทียวเข้ามาแล้ว เป็นโลกสีแดงๆข้างใน
ไม่มี
อ้าวเรามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อ๋ออยู่นี่เอง ไม่มีลูกไม่มีไดโนเสาร์ลูก เพราะเราเจขึ้นบันได โอเรียกน้องด้วยไป
เดี๋ยวถ้าอวกาศ
เออเทียวเข้าอากาศแล้วนะเห็นเปล่า นี่เจเจเข้าได้เปล่ากลัวเปล่า กลัวเปล่า <laughs> เร็ววาย ขึ้นไม่ได้หรอกถอยหลังมาขึ้นบันไดลงมาเทียวลงมา เอาไปขึ้นข้างบนแล้วเราจะขึ้นไปดูซิข้างบนมีอะไรนะข้างบนมีชุดอวกาศให้เราใส่หรือเปล่า ไปทีเจจับมือด้วย
มีอวกาศด้วยเหรอไม่มี
ไดโนเสาร์อยู่แค่ฝั่งนู้น ไหวเปล่า อึ๊บ ไหว ไปเข้าไปดูซิมีอะไรอีก
มันไม่มีภูเขาไฟ
นั่นไงโลกที่เรานู่นไฟมันอยู่ไกลๆนี่ไง อยู่ไกลๆเลยเมื่อกี้เราไปอยู่ข้างล่างมาใช่ไหม ฮะ เข้าไปในอุโมงค์ซิมีอะไรบ้าง ว้าวเจมาเร็ว เจมาเร็ว ขึ้นได้เปล่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เก่งจริงๆ โอ้อะไรเนี่ย ลงดีๆนะ โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย แคปซูลกาลิเลโอ เจลงได้เปล่าโอ้โหโอ้โหทางมันสูง มนุษย์ดวงดาวนี่ไงนิโคลัสกาลิเลโอ นี่คือ นิโคลัสนักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์
อยู่ได้เอาอันนี้
ที่พิสูจน์ได้ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะนั่นเองนะครับ ส่วนคนนี้คือกาลิเลโอ เป็นชาวอิตาลี พบสิ่งแปลกใหม่บนท้องฟ้า พบดาวศุกร์ เห็นไหมพบดาวเสาร์ว่ามีเป็นวงแหวน ส่วนนี้เซอร์ไอแซคคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ เสนอแห่งกฎ แรงโน้มถ่วงคนนี้นี่เองไปเจไปไหนแล้ว ไหนที่โอมีอะไรบ้างอันเนี้ยโอ้ อันนี้เขาเป็นดาวเขาไม่ได้เปิดไฟให้เราดูเลย ใช่ปะ เขาไม่ได้เปิดไฟ ดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูน ที่เจอยู่ไหนเนี่ย เจเดินมาเร็วๆเข้า มาเร็วๆเข้าเรามีอีกหลายโซนที่เราจะต้องเดินไป เอาไป นี่คือโซนสี่ดาราศาสตร์ ไม่มีครับอันนี้เป็นดวงดาวครับ ใช่ อันนี้เป็นโซนดวงดาว
เราไม่มี
ใช่ ใช่ไหมที่เจไหนจรวดอยู่ไหน
แบบนี้
นี่ก็มีเนี่ย นี่เป็นสำรวจ จานดาวเทียม ไปดูสิ อันนี้คืออะไรนี่ไม่มีแล้วไป นี่ไง สถานีอวกาศ ดวงดาวแล้วใช่ไหม บู
ปลาขึ้น
ไป อ่ะลงค่ะลงค่ะลงไงคะโอ้โหเก่งเหลือเกินไปเร็วเข้า แสดงว่านี่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นใช่ไหมมืดตื้อเลยอ่ะ มืดตื้อเลย
หนูว่า
อ้าวเราออกมาแล้วเราออกมาทางเดิมแล้ว เอาไป มีชั้นที่3ด้วยนะ เอาไม่แค่นี้เหรอ นู่นข้างหลังนู่นเป็นอะไร
เจ้า
นี่ไงดวงดาวอยู่ โอ้นี่ไชุดอวกาศเห็นเปล่า พี่เขาลอยอยู่ข้างบนน่ะเนอะ นี่ชุดอวกาศของจริงเลย เนี่ยเขาลอยข้างบนบนอวกาศแบบนี้ทีเจทีโอเห็นไหม ทีเจเห็นไหมเนี่ยทีเจมาดูเร็ว เร็ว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  นี่พี่ก็ใส่ชุดอวกาศเห็นเปล่านี่นี่อวกาศเนี่ยเจ เอา นี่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 ข้างบนนี่ นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ นิทรรศการเพื่อสุขภาพ อ๋อไม่ไปหรอกไม่มีอะไรหรอกอันเนี้ย โคน รูปปั้น ไม่ลงไปหรอกนะเลอะฝุ่นเลอะฝุ่น เจมาเจมาไม่เอาไม่ไป กลับกลับกลับ อ๋อ แม่จับแม่จับเดี๋ยวตกมีหูด้วยมีหูที่พื้นด้วยนะ มีหูที่พื้นอะไรเต็มเลยเนี่ยโหมีหลายตัวเลยใช่หรือเปล่านี่มันไส้เดือนมั้ง ไส้เดือนหรือเปล่า ไปเร็ว นู่นไงภูเขาไฟที่เทียวกลัวนู่นนะภูเขาไฟนู้นเลยอ่ะ เทียวก็กลัวไง มันก็จะมีเสียงไง นี่ไงมันมีเสียงแล้วนั่นไง เสียงเหมือนฟ้าร้องเลย ใช่ปะ <laughs> เทียวก็กลัว เข้าอะไร อันนี้คือยานอวกาศของเราเอง นี่ขับยานอวกาศอยู่ตรงนี้แผนที่ตรงนี้คือแผนที่ อ๋อเทียวขับแผนที่เหรอ ไหนทำไง ยืนก่อน <laughs> ไม่มีที่ขับ มันเป็นเหมือนจำลองเฉยๆมีไฟด้วยนั่นน่ะ เจมาแล้ว <laughs> เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เอาไปแล้วเราจะไปดูของเล่นข้างล่างกันแล้ว เก่งอีกแล้วไป เฮ้ย ไหนวะ จีเจ อะไรกะ อ๋อมิกกี้เมาส์หรือเปล่า เหมือนมิกกี้เมาส์เลย <laughs> นี่ไงพระจันทร์เห็นไหมมันวิ่งวิ่งอยู่นี่ไงเนี่ยพระจันทร์ที่เราเห็นนี้มันหมุนรอบโลกเรา แล้วแม่เปิดแฟลชไว้เหรอเนี่ย ไม่มีไฟหรอก <laughs> เสียงอะไรเจเสียงอะไรกลัวเปล่า เฮ้ยไป นี่เอาเทียวยืนเทียวยืนนะทีเจไปยืนแล้วถ่ายอวกาศกับทีเจทีโอแล้ว เอายืนยืนนี่ไงก็ใส่ชุดอวกาศสำรวจดวงจันทร์ เฮ้ยอะไรเนี่ยทีโอสวยจังเลย อุ้ยมีรถด้วยมีรถด้วย โอ้ นี่มัน ชุด robot หรือเปล่าเนี่ย ว้าว สวยมากเลย เธออยากใส่ไหมล่ะ โอ้ยเขานอนไปแล้วนะนั้นน่ะ เขาเข้าแคปซูลหรือเปล่า นี่ชุดอวกาศเฮ้ยเขาลอยได้ในเนี่ย คือเขาให้นอนตรวจร่างกายตรงนี้เปล่า อุ้ยมีตูด รอพ่อก่อนรอพ่อก่อน รอป๊าก่อนมานี่มานี่นี่มีผักด้วยเห็นไหมมีผักด้วย เขาปลูกผักในอวกาศได้ด้วยเปล่า โอ้ยนี่มีกระหล่ำมีแครอทด้วย เห็นไหม เจ๊เห็นผักว่าแครอท มาในนี้เอาขึ้นไปทีเจ เจมาเร็วๆ กลัวเปล่ากลัวเปล่า เอามาขึ้นมาเร็วๆ เดี๋ยวรอน้องด้วย มาเดี๋ยวขึ้นนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไปนู่นแล้ว อึ๊บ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 ไป ไปเล่นแค่ตรงนี้ก็คุ้มแล้ว โอ้โห นี่อะไรเนี่ยบอบอล นี่ไงขึ้นสไลเดอร์พี่โอ ขึ้นสไลเดอร์ตรงนี้เอาขึ้นไปทีเจขึ้นไป ไป ตุ้ม โอ้โหเหมือนบิบบี้เลยอะ ใช่ป่ะอุ้ย มาแล้วเทียวมาแล้วหนึ่งสองสามบรึน เอาให้น้องขึ้นก่อนสิเอาเจขึ้นไปเอาโอขึ้นไป เอาเจขึ้นนุ่นไปหาโอเราขึ้นไปโอรอน้องด้วยรอน้องด้วยเอาเจขึ้นไปอึ๊บแปด อึ๊บ เออ เอาอึ๊บ เออรอทีเจด้วยให้ทีเจสไลเดอร์ด้วยอึ๊บขึ้นไป เอาขึ้นไปเจขึ้นไป เออขึ้นไปโอมาหาน้องตรงนี้สิน้องไม่เห็นโอ เอาเจขึ้นไปนู่นพี่โจรออยู่นู่น แปด ทำไมไม่ขึ้นอ่ะลูก ขึ้นไปดิลูกขึ้นไป ไปขึ้นไปนู่นขึ้นไปตรงขึ้นมาแล้วเจขึ้นมาแล้ว มาสไลเดอร์พร้อมเราพร้อมกันลงพร้อมกันลงน้องด้วยน้องด้วย พร้อมกันอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าดันน้อง หนึ่งสองไป ว้า เอาเจขึ้นไปอึ๊บ โอ้รอก่อนดิรอน้องก่อน รอน้องด้วย เออ ขึ้นไป เออไป เจมา ให้น้องนั่งด้วยอย่าดันน้อง อย่าดันน้องนะไม่ต้องจับไม่ต้องจับ เอามา ว้าย ว้าย เก่งมากไม่เสียวเหรอลูก ฮึเสียงอะไรฮึ ไอ้ฮึมหรือเปล่า เสียงอะไร
ไฟ
เอาภูเขาไฟ ว้าวรอน้องด้วยดิน้องกำลังขึ้น อ๋อมานี่แล้วมานี่แล้วเจมานี่แล้วเจ มาแล้ว
มาแล้วเราทำเป็น
ไม่เราจะเข้าดูในนี้ก่อนเจมานี่ก่อนพ่อมันไปปีนู้น โอ้ยนี่มันรอยเท้าอะไรเนี่ย รอยเท้าคนผจญภัยใต้ดิน มา ไปเร็วเข้าเดี๋ยวเขาปิดแต่เราไม่ได้ดูนะ นี่เจเจมายัง
ไม่มีเรียน
ไม่มีหรอกไปผจญภัยใต้ดินกันเจเจแล้ว
มีอะไรนะ
เขาอุ้มมาแล้วเข้า นี่ไงเขาอุ้ยแม่ขอโทษลูก นี่ไงเขาบอกว่าผจญภัยโลกใต้ดินก็คือในนี้นี่เองดูซิว่าเราอาจจะไปดูเจอตัวอะไรยีราฟก็ได้นะพ่อบอกมี นี่เจเร็วๆมียีราฟด้วยเหรอ
มันจะมียีราฟด้วยเหรอ ยีราฟมันไปทางด้วยเหรอ
โอ้ไป
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นทางด้วยเหรอ
เราถ่ายคลิปอยู่เราบอกพี่ๆสิเราจะไปดูกันมีอะไรบ้าง
มีสองเหรอ มันมีอะไรบ้าง อุ้ย
นี่ไงมีตัวอะไรด้วย เป็นสวนสัตว์
สัตว์จริงเปล่า
ใช่ สิงโต เอาเข้าทางนี้ก็ได้นี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันก็คือทะลุเหมือนกันเนี่ย อ๋อแค่เข้าอุโมงค์ อ๋อนี่ไงช้างช้างนั่นไงช้างว้าย
ช้างตัวไหน
จะเห็นเปล่า
ป๊าป๊า ช้าง
ช้าง โอ้นี่ฮิปโปฮิปโป ฮิปโป โอ้ยข้างในนู่นอะไรอ่ะม้า อ๋อยีราฟเขาโผล่มาครึ่งหัวเฮ้ยนี่ตัวสูงมากเลยนะน่ะน่ะ นั่นไงยีราฟ
น้องอะไรนะ
ยีราฟกินใบไม้อยู่นั่นน่ะในปากเขาอ่ะ นี่เขามีสะพานด้วยนะทีโอ เฮ้ยมีหน้าลิงด้วย หน้าลิงลิงโอ้ยมีสะพานด้วยเนี่ยลื่นนะลื่นนะ โห โอ้ยเห็นลิงแล้วเนอะลิงเปล่าเอาไปลง เอาลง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  ว้ายค่อยๆลูกเจ็บไหม เจ็บ ขึ้นเรือเหมือนขึ้นเรือนู้นขึ้นเรือโอ้ แปดโอ้ รองเท้ามันลื่นเจ็บตูด เจ็บไหมลูก เอาไปขึ้นข้างบนสิอันนี้มีอะไรอ่ะ โอ้มันเป็นที่ปีนอะไรขึ้นไปอ่ะ โอ้ยทีโอมีเพนกวินด้วยนะเนี่ย อันนี้คือปากเพนกวินใช่เปล่า เดี๋ยวครับ
ขายส้มตำ
แกส้มตำมาทีเจมาด้วยทีเจมาด้วย
ขายไอศครีม
ไอศครีม
นี่จ้ะ
ทีเจอ่ะทีเจขึ้นได้เปล่าดูน้อง
นี่จ้ะเอาไอศครีมไปเลย
โอเคชุบ อย่าโดดอย่าโดด ค่อยๆลงค่อยๆลงเจ๊เจ๊ตกตก ออกไป เฮ้ยอันนั้นเขาไม่ให้ขึ้น อะไรเขาให้ส่องทางนี้หรือเปล่า มันเป็นของปลอมแล้วเขาจะปิดแล้วอุ้ยมีต้นมะพร้าวด้วยเนี่ย เห็นหรือเปล่ามีต้นมะพร้าวด้วย ต้นมะพร้าว เข้าทางนี้ได้ป่ะ นี่ทีเจมานี่ มาเร็วๆเข้า อันนี้คือบ้านอะไรเนี่ย โอ้นี่คือบ้านคนป่าหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นสไลเดอร์มันขึ้นไม่ได้ บ้านคนป่าเที่ยวขึ้นไปแล้ว ทีเจไม่ขึ้นหรอก อุ้ย โอ้เรากำลังขึ้นมาบ้านคนป่าแล้ว อึ๊บ โหระวังนะมันลื่นแรงโอ้โหเจ็บตูดเปล่า นี่เราขึ้นมาบ้านคนป่าแล้วทีเจ แล้วทีโออยู่ไหนไปได้หรอกไม่ได้ ให้ <laughs> พ่อรอรับอ่ะให้พ่อรอรับอ่ะ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวลงนะ เอาไปมันลื่นเร็วนะวื้อ เที่ยวมาอีกแล้วเที่ยวมาแล้ว <laughs> เอาไปไป พอแล้วพอแล้วเลิกแล้ว ในบ้านคนป่านี่มีอะไรด้วย ทีโอ ทีเจ เอ๊ะ ทีเจมาแล้วทีเจมาแล้ว ทีเจมาแล้วทีเจมาแล้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้นี่เขามีปลาด้วยปลาน้ำจืดไทย ปลาตะเพียนหรือเปล่า ไหมเนี่ย ธีโอชอบตัวไหน โอ้มีเพียบเลยเหรอ โอ้นี่ก็มี ปลาอะไรปลานกแก้ว ปลานกแก้ว
อะไรเหมือน เล็กน้อยเลยอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
อะไรตอนนี้เลย
ไหนอะลูก
ป้า
อันนี้ปลาตะเพียนน่ะ
เลย
ไหน โอ้นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาแรด
มาเลย
ปลาแรด เจมาแล้วเจเห็นปลาป่ะนู่นนู่นนู่น เนี่ยปลาเห็นปลาปลาแรด